เหนื่อยและหายใจไม่ออก ก็ บอกแฟนว่าพาฉันไปหาหมอหน่อย ก็เลยไปพอหมอว่าดูเหนื่อยมากได้ดูปอดหน่อยสิเอ็กซเรย์ปอดหน่อยสิ พอคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดมา ก็เลยรู้ว่าเราเป็น หัวใจโต
ป่วยเป็นโรค หัวใจเริ่มแรกวูบไปไม่รู้ตัว หลานก็พาส่งโรงพยาบาลแต่หมอบอกว่า ไขมันในเส้นเลือดอุดตัน ต้องทำบายพาสเปลี่ยนเส้นเลือด3เส้น
ดิฉันสุนไวยมงคุณค่ะ อาชีพค้าขาย ขายอาหารตามสั่งแล้วก็อาหารอีสานทีนี้ขายดีมาก แล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง เหนื่อยและหายใจไม่ออก ก็ บอกแฟนว่าพาฉันไปหาหมอหน่อย คือว่าอย่าไปรัฐบาลนะ เพราะว่ากลัวตาย <laughs> ก็เลยพาไป โรงพยาบาลดังแถวพระราม2ไปแล้วก็เราก็นึกว่าไปเนี่ยหมอก็คงจะใส่น้ำเกลือแล้วก็กลับตอนเย็นอะไรเงี้ยก็คงไม่กี่ตังค์ก็เลยไปพอหมอว่าดูเหนื่อยมากได้ดูปอดหน่อยสิเอ็กซเรย์ปอดหน่อยสิ พอคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดมา ก็เลยรู้ว่าเราเป็น หัวใจโต แล้วก็ตกใจ เราเป็นได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพอ คุณหมอเลยว่าเข้าห้องเอ็กโคหัวใจก็เลยรู้ว่า หัวใจ ผนังหัวใจหนาแล้วก็เหมือนกับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ความดันสูงก็นี่ก็มาแรงแล้วอะไรเงี้ยก็แอดมิดไป2 คืนหมอว่าดีขึ้นแล้วกลับบ้าน พอไปถึงบ้านกำลังจะนอนเนี่ยทีนี้ก็เลยว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อยมากแฟนบอกว่าไปหาหมอไหมแล้วก็เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงชาไปทั้งตัวเลยบอกไม่ไปหรอกฉันเสียให้โรงพยาบาลเยอะแล้ว พอดีพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเขาแนะนำให้ทานเซนิติน แต่ก็ไม่ทานนะคะก็เก็บไว้ก่อนพอคือว่า พอกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้นแล้วก็แฟนก็แกะเซนิตินมาให้ทานเลย4 สีเลยค่ะพอได้ทานเซนิตินแล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อยจากที่เราเป็นโรคหัวใจเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็การเวียนหัวอาเจียนนี่ก็ไม่มีทานแล้วมีแต่ผลประโยชน์เข้ามาในตัวเองเพราะว่าถ้าทานยาหมอเนี่ยเดี๋ยวก็ เหนื่อยเดี๋ยวก็ผมร่วงเดี๋ยวก็เวียนหัวแล้วก็ง่วงนอนเราก็ไม่ได้ ขายของเลยไปสลึมสลืมเหมือนคนเมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบทำงานไม่เต็มที่แต่เซนิตินได้ทานแล้วก็แบบกระชุ่มกระชวยสดชื่นตื่นเช้ามาก็ไม่เพลีย
ผมชื่อไพฑูรย์ กุลวิไลอายุ 72 ปี ป่วยเป็นโรค หัวใจเริ่มแรกวูบไปไม่รู้ตัว หลานก็พาส่งโรงพยาบาลจุฬาหมอได้ตรวจแล้วก็ทำการ ผ่าตัดครั้งแรก จะทำบอลลูน แต่หมอบอกว่า ไขมันในเส้นเลือดอุดตัน ต้องทำบายพาสเปลี่ยนเส้นเลือด3เส้น ไม่รู้ว่าจะทำไงก็ปรึกษาคุณพรหมพร พรเขาเคยดูแลผมเมื่อตอนผมป่วยมา3 ปีที่แล้วเขาแนะนำเซอร์นิตินให้ผมมาทดลองทานเซอร์นิตินดูพอทานครบ7 วัน หมอนัดไปตรวจเลือด พอไปตรวจเลือดผลการตรวจเลือดออกมา มันดีไขมันในเส้นเลือด อะไรดีทุกอย่าง ผมคิดว่าผมมาในทางที่ถูกแล้ว